สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สามร้อยยี่สิบสอง แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรักองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระบ้านๆมาฝากอีกแล้วนะคะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นพระอู่ทองออกศึกเนื้อดินหลังเจดีย์ปี สองพันห้าร้อยสิบ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดสุพรรณบุรี ปลุกเสกพิธีใหญ่ สภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ พระสวยพิธีดีพิธีใหญ่ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สำหรับพระอู่ทองออกศึกเนื้อดินหลังเจดีย์สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น รูปหล่ออนุสรณ์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปี หลวงพ่อเดิมออกวัดหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนื้อเงิน สภาพสวย สภาพสวยก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เป็นเนื้อเงินนะคะ สำหรับองค์นี้ สวยค่ะ สำหรับรูปหล่ออนุสรณ์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีหลวงพ่อเดิมนะคะ เนื้อเงินสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหวนหลวงปู่ดู่วัดสแก จังหวัดอยุธยา ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนื้อทองเหลืองต่อโค้ด สภาพใช้ สภาพใช้แต่ก็ยังถือว่าสวยนะคะ สำหรับแหวนหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ สภาพใช้แต่ยังสวยวงนี้ก็จะอยู่ที่ สามพัน ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระมเหสวนเนื้อชินพิมพ์ใหญ่ วัดป่าเลไล จังหวัดสุพรรณบุรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต่อโค้ดหว่างแขนซ้าย สองข้าง สภาพสวย สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะสำหรับองค์นี้ สำหรับพระมเหสวนเนื้อชินพิมพ์ใหญ่นะคะ สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือมีหู ปี สองพันห้าร้อยหก วัดช้างให้ เนื้อโลหะรมดำ สภาพดี น่าใช้น่าเก็บนะคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะ น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะ สำหรับหลวงปู่ทวดหลังหนังสือมีหู ปี สองพันห้าร้อยหก วัดช้างให้นะคะ สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ น่าเก็บน่าบูชานะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จคะแนนแพรพันหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี ปี สองพันห้าร้อยสิบ สภาพสวย สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมนะคะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อแพรนะคะ น่าเก็บน่าบูชาทุกรุ่นนะคะ ที่สำคัญสวยทุกรุ่นค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับพระคะแนนแพรพันค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จคะแนนแพรพันหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ สวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองพัน ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อรูปเหมือนรุ่นแรกหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน พิมพ์แซยิดปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนื้อทองผสมสภาพสวย สภาพสวยก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เก่ามากเลยนะคะ แต่สวยค่ะ สำหรับเหรียญหล่อรูปเหมือนรุ่นแรกหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะคะ สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ เก้าร้อย ค่ะ น่าเก็บน่าบูชานะคะ สวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อเสือเนื้อทองผสมหล่อโบราณต่อโค้ดวางขาไม่ทราบที่สภาพสวย สภาพสวยนะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เก็บพระสวยๆ มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ จะใช้จะเก็บจะโชว์ได้หมดเลยนะคะ กับพระสวยๆ สวยนะคะ สำหรับรูปหล่อเสือเนื้อทองผสมหล่อโบราณต่อโคดหว่างขาไม่ทราบที่นะคะองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะกับราคาเบาๆสองร้อยเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระมเหสวนเนื้อชินเขียวกุวังบัวจังหวัดเพชรบุรีมีไขมีปานดำสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าใช้ค่ะ สำหรับพระมเหสวนเนื้อชินเขียวนะคะกุวังบัวนะคะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือพิมพ์ใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหก วัดช้างให้เนื้อทองเหลืองรมดำสภาพสวยสวยนะคะสำหรับองค์นี้น่าใช้น่าเก็บค่ะ สำหรับหลวงปู่ทวดนะคะหลังหนังสือพิมพ์ใหญ่สวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงปากน้ำรุ่นแรกวัดปากน้ำกรุงเทพสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับพระผงปากน้ำรุ่นแรกวัดปากน้ำกรุงเทพนะคะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดเนื้อเงินชุบสามกษัตริย์ตอกเลขห้าศูนย์ใต้ฐานไม่ทราบที่สภาพสวยสภาพสวยนะคะเป็นเนื้อเงินนะคะชุบสามกษัตริย์นะคะ สวยนะคะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะสวยจริงค่ะ น่าเก็บน่าบูชานะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทวดเนื้อเงินชุบสามกษัตริย์นะคะไม่ทราบที่สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระร่วงนั่งหลังริมเนื้อชินกุวัดช้างล้อมจังหวัดสุโขทัยสภาพสวยสวยจริงนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ พระกุนะคะเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะคะ ถ้าท่านใดชอบเก็บชอบสะสมก็จัดไปเลยนะคะกับพระกุเก่าๆนะคะค่ะสำหรับพระร่วงนั่งหลังริมเนื้อชินกุวัดช้างล้อมนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงขี่เสือหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดจังหวัดจันทบุรีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สภาพสวยสวยนะคะสำหรับพระสมเด็จองค์นี้ถึงจะเป็นพระเนื้อผงนะคะแต่พระสวยพระเดิมค่ะ สำหรับพระผงขี่เสือหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงหลังก้างปลาไม่ทราบที่เนื้อเก่าสภาพดีสภาพสวยน่าใช้น่าบูชานะคะเนื้อจัดเนื้อแก่งเลยนะคะสำหรับองค์นี้ ด้านหลังจะเป็นก้างปลานะคะน่าเสียดายไม่ทราบที่นะคะ ถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะกะสมเด็จเก่าๆหลังก้างปลานะคะ สำหรับพระสมเด็จเนื้อผงหลังก้างปลาไม่ทราบที่เก่าองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระนางพญาเนื้อดินพิมพ์ตรงกุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้สภาพสวยสภาพสวยนะคะองค์พระก็สวยตลับก็สวยนะคะ น่าใช้น่าบูชาค่ะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะสวยนะคะสำหรับองค์นี้ ค่ะสำหรับพระนางพญาเนื้อดินพิมพ์ตรงกุวัดนางพญานะคะใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินกุทุ่งเศรษฐีจังหวัดกำแพงเพชรสภาพสวยหายากน่าใช้น่าเก็บค่ะ หายากนะคะถ้าท่านใดชอบเก็บชอบสะสมก็จัดไปเลยนะคะ สำหรับพระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินกุทุ่งเศรษฐีสภาพสวยหายากองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระชัยวัดหลวงพ่อสุดวัดหนองหวายจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนื้อสำริดเก่าหายากมากสภาพสวยเก่ามากหายากก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เก่านะคะ สำหรับพระชัยวัดหลวงพ่อสุดวัดหนองหวายจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเนื้อสำริดเก่าหายากองค์นี้ก็จะอยู่ที่เก้าร้อยค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเนื้อทองเหลืองก้นอุดแผ่นเงินบรรจุกิ่งต่อโค้ดหมายเลขสองเจ็ดเจ็ดสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ อุดแผ่นเงินใต้ฐานนะคะตอกหมายเลขใต้ฐานค่ะ กิ่งดังนะคะกิ่งดังสมบูรณ์ก็น่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมค่ะ สำหรับพระกิ่งนะคะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะอุดแผ่นเงินสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคานใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้เนื้อทองเหลืองไม่ทราบปีสร้างนะเก็บหน้าสะสมนะคะ ไม่ทราบปีสร้างนะคะแต่พระสวยพระเดิมนะคะตลับก็สวยมากค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมทั้งองค์พระทั้งตลับอย่างดีนะคะ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคานใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้ไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อผงใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้สวยมากเลยนะคะองค์พระก็สวยตลับอย่างดีก็สวยนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพิมพ์ใหญ่เนื้อผงใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหน้ายักษ์รุ่นมงคลเศรษฐีบารมีฟ้าประทานพรเซียนแปะลงสีวัดมะขามจังหวัดปทุมธานีปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนื้อโลหะลงยาหน้ากากกระไหลทองตอกโค้ดหมายเลขหนึ่งเก้าสภาพสวยกล่องเดิมสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญสวยมากเลยนะคะน่าใช้น่าบูชาน่าเก็บน่าสะสมนะคะ สำหรับเหรียญหน้ายักษ์รุ่นมงคลเศรษฐีบารมีฟ้าประทานพรเซียนแปะลงสีวัดมะขามนะคะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะนะใช้หน้าบูชานะคะกล่องเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีวัดระฆังกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนื้อทองผสมหลังปั๊มตาระฆังกล่องเดิมสภาพสวยสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยมากเลยนะคะ ด้านหลังก็จะปั๊มตาระฆังนะคะก็ยังพอเห็นนะคะ สำหรับพระสมเด็จอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีวัดระฆังกรุงเทพนะคะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนื้อผงหลังปั๊มตาระฆังกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ค่ะสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นร้อยหนึ่งปีอาจารย์ทิมพิมพ์รูปไข่หน้าเลื่อนหล่อโบราณเนื้อทองขาวโบราณบรรจุมวลสารเก่าปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กล่องเดิมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อโค้ดหมายเลข เจ็ดสี่สี่ สภาพสวยสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะก็จะกล่องเดิมๆเลยนะคะมีซองเดิมด้วยค่ะ ร้อยหนึ่งปีนะคะสำหรับ หลวงปู่ทวดนะคะสวยมากเลยนะคะจะเป็นเหรียญหล่อนะคะ หล่อโบราณนะคะสวยมากนะคะพระบ้านๆพระเก็บเลยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะ ไม่มีให้เห็นมากมายนะคะสำหรับพระสวยๆของหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะคะ สวยจริงนะคะน่าเก็บน่าบูชานะคะ สำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นร้อยหนึ่งปีอาจารย์ทิมพิมพ์รูปไข่หน้าเลื่อนหล่อโบราณนะคะเนื้อทองขาวโบราณนะคะ สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะสวยเดิมค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ